อ่า นี่นะครับผม เราก็จะกลายร่างเป็น Heatblast ฟ้าแล้วนะครับ
เอาเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเลขก็คือวันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำ Heatblast ร่างป่วยนะครับ <laughs> หรือว่า Heatblast ที่กินไอติมเข้าไปแล้ว กลายเป็น Heatblast ฟ้านะครับโคตรเท่เลย ไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะฮะมาที่สมูทตี้ร้านตรงนี้นะ นะครับผม อันนี้ร้านมิสเตอร์สมูทตี้นะ แต่เป็นอยู่ในเมืองนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนอกเมืองนะ ก็เอ้ยหรือร้านนอกเมืองอาจจะมีด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมแนะนำในเมืองนะ นี่ก็ให้เพื่อนๆมากดที่ นี่นะครับผมไอศครีมตรงนี้เลยพอเพื่อนๆกดปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้โซเวสนี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แปลงร่างเป็นเอ่อ Heatblast ก่อนเลย นี่ โอ้ยเอเลี่ยนไม่โหลด เอเลี่ยนไม่โหลด น่าจะตัวตัวไหนตัวนี้ปะ ให้เกินเกินเลยเลยนี่ตัวนี้นะครับผมก็แปลงร่างเป็น Heatblast เลยปุ้ม อ้าวสมูทตี้หาย เอาใหม่เอาใหม่ปุ๊บ นี่นะครับผมแล้วเพื่อนๆก็กดกินไปเลยปึ๊บ กินไอศครีมไปละ กินไปกินให้หมดเลยใช่ไหม กินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กินไอศครีมไปนะครับผม ไป เพื่อนๆก็กินไอศครีมไปเลย อ่านี่นะครับผม เราก็จะกลายร่างเป็น Heatblast ฟ้าแล้วนะครับไข่มันช็อตอะไรเสียงดังเฮ้ย นี่นะครับผม Heatblast ฟ้านะ นี่แล้วก็บินไปเลยดูดู Heatblast ฟ้านะครับผม โคตรเท่ก็คือกดรัวๆนั่นแหละครับตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าประเด็นก็คือได้นะครับนี่ Heatblast ฟ้า เป็นไง skill สีฟ้าด้วยปะโอ้โห skill ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ ไม่เฟี้ยวเลย เปลี่ยนแค่สีตัวแต่ไม่เปลี่ยนสี skill ระเบิดก็เป็นสีโหสีนี้ไม่ไม่เฟี้ยวเลย ก็มีประมาณนี้ครับผมเอาไว้ทำเล่นๆนะแบบเออเป็น Heatblast สีฟ้าก็สวยดีแต่ skill ไม่เปลี่ยนสีนะก็ โอ้เกือบจะเกือบจะเต็มสิบละ เอาไปห้าพอแบบสวยแค่ครึ่งหนึ่งก็คือตัวนะครับแต่ โมเดลดูแบบเออไฟฟ้าไฟสีฟ้าไง แต่ skill ไม่เปลี่ยนสีแล้วพูดซ้ำวนสามรอบทำไมเนี่ยเออไปจบแล้วครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันนะจ๊ะมา